ดวงประจำวันสำหรับวันนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน ว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราจะออกไปนั้น ถ้าหากเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา วันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราทั้งนั้นถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรหรือจะทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานเราควรจะตรวจดูก่อนว่าในแต่ละวันนั้นฤกษ์ผานาทีจะดีในช่วงไหนตอนเช้าเราจะทำอะไรก่อน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง สีแดงนั้นจะเป็นสีที่ตัวของท่านนั้นมีอำนาจมีวาสนา มีบุญบารมีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องการงานจัดว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะเปิดกิจการที่เรียกว่าวันนี้ลงทุนค้าขายหรือว่าจะเปิดกิจการต่างๆในช่วงของวันนี้ท่านจะมีเงินมีทองและจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกต่างหากถือว่าการค้าขายในวันนี้จะเป็นจุดยืนที่ดีสำหรับท่านที่จะเริ่มต้น ก็ขอให้ท่านรีบทำได้เลยในวันนี้การงานการเงินเรามาพูดถึงการเงินกันบ้าง การเงินวันนี้คุณจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดทั้งวันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกตันสตางค์นั้นท่านก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านทั้งนั้นในเรื่องของความรักและครอบครัวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่จะมีคนแอบมองคุณในวันนี้แต่คุณอาจจะไม่ค่อยรู้ตัว แต่ถ้าหากว่าคบกันนานๆแล้วท่านก็จะรู้ได้เองแต่สำหรับคนที่มีครอบครัว ก็จะมีความอบอุ่นดีจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า อย่าลืมล้างหน้าหันไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลที่ทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเสน่ห์และใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชมนั่นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องการงานวันนี้ท่านจะได้งานทำใหม่ๆจะเป็นงานที่ดีท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง ทำแล้วจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานท่านทำได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรทางนั้นในเรื่องของการเงินเรามาดูในด้านของการเงินช่วงนี้ จะติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรคุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกในวันนี้เรามาดูในเรื่องของความรักช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความสุขมากขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาตีสนิทมาพูดมาคุยมาทักมาชักชวนหรือว่ามาหว่านล้อมท่านให้ท่านสังเกตดูให้ดีในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้แต่หากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมายล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นท่านทำแล้วจะมีจุดเด่นที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่คุณก็ทำได้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของ วันนี้ ก็ถือว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรบางท่านนั้นก็จะมี เงินมีทองเรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าต้องระวังในเรื่องของการพูดการจาวันนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านอย่าลืมหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน วันพุธกลางวันในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันในวันนี้การงานวันนี้ ต้องทำใจหนักๆสักหน่อยเพราะว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่จะทำให้ท่านนั้นไม่มีเวลาพักผ่อนจึงทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดได้แต่ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆไว้เพราะว่างานนั่นมาเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้งในวันนี้จะจ่ายโน่นจ่ายนี่จะทำให้ท่านนั้นหมดเปลืองโดยใช่เหตุให้ท่านระวังไว้ในช่วงของตอนเย็นๆคนรักคนใคร่ในช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้างมิฉะนั้นจะมีการเหินห่าง สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดจะมีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดได้ในช่วงของเดือนนี้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ถ้าว่าท่านจะลองเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนในวันนี้ในเรื่องของการงานช่วงนี้ จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา วันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านเหมาะกับการค้าขายอย่างมากท่านเปิดกิจการค้าขายในวันนี้วันแรกจะเป็นการดีอย่างมากๆในเรื่องคนรักคนใคร่คนที่มีคู่อยู่แล้วท่านระวังจะมีการจับผิดในด้านของการพูดการจาในวันนี้ท่านระวังไว้ให้ดี ในเรื่องของคนที่ยังเป็นโสดก็จะดูเงียบๆอยู่ในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีอะไรคืบหน้านี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวัน พฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ในด้านของการงานนั้นจะมีงานที่ดีเข้ามาท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังใครเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องกันในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินในช่วงของวันนี้ คุณจะมีเงินที่เรียกว่าเคยให้เขาเอาไปใช้เขาก็จะเอามาคืนในช่วงของวันนี้จะเอามาคืนทั้งต้นและทั้งดอกให้อีกด้วยท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ ในเรื่องของความรักภายในช่วงนี้ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขเหมือนเดิมคนที่ยังเป็นโสดอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาติดหรือว่ายังไม่มีใครมาตีสนิทในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีชื่อเสียงและมีอำนาจในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องการงาน ท่านจะทำงานที่ดีและมั่นคง จะมีความสำเร็จอีกต่างหากในเรื่องของการงานนั้นถือว่าเป็นงานที่ท่านทำได้และก็มีความที่ตั้งใจอยากจะทำมานานแล้วจึงมีความสำเร็จอย่างสูงในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงิน การทองในวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเหมือนเคยจะมีรายรับแล้วก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าเอาอกเอาใจดี ไม่มีอะไรในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้สีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านใดจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในด้านการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็จะยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาและจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้เงินจะมีหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายคนรักคนใคร่ก็ดีให้กำลังใจ ทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ ในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบ 7 วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี